สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับในวันช่วงนี้นะฮะเสาร์อาทิตย์นี้ ก็มีภารกิจนะครับก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอไว้ก่อน แล้วก็ไม่ได้ไปเยี่ยมสวนบอนไซบ้านมดนะครับมีโอกาสจะไปเยี่ยมสวนบอนไซบ้านมดเหมือนเช่นเคย จับมือกันถ่ายทอดความรู้สร้างงานไปด้วยกันกับแฟนคลับทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวก็จะมีการ ผมจดสถิติแล้วก็จับของรางวัลให้แฟนคลับนะครับ ประมาณสักกลางเดือนนะฮะ สิบห้าถึงสิบหก สิงหาก็คงจะรวบรวม สถิติต่างๆได้นะครับสำหรับท่านที่คอมเมนต์ ส่งกำลังใจมาให้ทางช่อง YouTube นะฮะของครูชัยยงแล้วก็ของอาจารย์มดนะครับ อาจารย์มดเองก็นะครับผมไปเรียนรู้เข้าคอร์สมา สามสี่ เดือน ได้วิชาความรู้มาครับก็ได้พอสมควร ไม่ใช่พอสมควรได้มากเลยทีเดียวนะครับก็สามารถที่สร้างงานได้ นะฮะประมาณนั้นครับซึ่งแต่ก่อนนั้นท่องผมเองก็ท่องแต่ตำรานะฮะเก่งแต่ตำราพอลงมือปฏิบัติก็ติดปัญหาจริงๆนะฮะพอดีได้ คุณมดนะครับช่วยเหลืออย่างมากมายเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้ผมจะมาวิจารณ์ทรงของเพรมน่าไต้หวัน เป็นไม้ได้จากไม้เจเจเออขออภัยไม้คุณเจลอยฟ้านะครับ เจ บอนไซลอยฟ้านะครับอยู่ที่ปากเกร็ดนะฮะท่านก็แบ่งปันไม้มานะครับไม้ต้นนี้ก็เป็นเพรมนา ได้มาสองต้นต้นนี้ก็น่าจะสวยนะสวยเหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้ผมลงไปคลิปหนึ่ง นะคลิปนี้ก็เป็น เป็นทรงต้นออกตรงนะครับแต่เป็นทรงต้นเอี้ยวนะครับแต่ว่าทรงต้นออกตรงคำว่าเอี้ยวคือตัดแล้วจะเอี้ยวไปเอี้ยวมาเอี้ยวไปเอี้ยวมาเขาเรียกว่าทรงต้นเอี้ยวนะครับ หรือจะเอี้ยวโดยธรรมชาติก็ได้นะครับนี่คือทรงไม้ของบอนไซ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมา ตัดแต่งข้างบนแล้วก็มาวิจารณ์ไม้ให้ทุกท่านได้ชมวิจารณ์ไม้ตัวเองนี่แหละ <laughs> นะครับมันจะได้ไม่ มีผิดมีถูกก็อิงตำราเอานะครับ นะเดี๋ยวไปดูกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับประมาณว่าอยู่สูงอยู่ประมาณสิบ ประมาณเท่าไหร่ดี สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านิ้วหรือประมาณสักสี่สิบ สี่สิบเซนนะครับถึงยอดนะครับ เป็นไม้ที่สวยสวยอยู่ครับผมถือว่าสวยเลย กิ่งได้เก่าแก่ นะครับ ทิศทางของกิ่งหนึ่ง นะ เดี๋ยวดูหน้าไม้ฝั่งไหนอ๋อฝั่งนี้ครับ ด้านนี้นะครับหนึ่ง สองหลังสามสี่ห้าไม้ก็ได้อยู่ครับ ไม้ต้นนี้อายุน่าจะอยู่ที่ประมาณสักผมไม่ว่าไม่ต่ำกว่าสิบห้าปี นะครับกว่าจะสร้างได้ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะมา ดูในส่วนของ โครงสร้างภายในนะครับตอนนี้ผมตัดออกก่อนนะฮะในส่วนที่มัน มันยาวออกมานี้นะฮะเป็นเจตนาที่ต้องการให้ ถ้าเราเลี้ยงไว้ได้นะฮะเป็นเป็นการสร้างรายละเอียดของกิ่งออกมานะครับปลายเนี่ยต้องเลี้ยงไว้ให้โตสักหน่อยนะครับเราต้องคอยดูแล นะอย่างนี้อย่างนี้กิ่งหลักนะยังยาวๆอยู่เลย นะครับ เดี๋ยวผมตัดออกดูก่อนดีกว่านะครับ แล้วค่อยมาไล่ดูว่า นะครับไม่ตัดเข้าไปลึกมากมายนะครับ ตัดพอให้ เห็นโครงสร้างภายใน นะครับเพื่อท่านจะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านไปสร้างงานนะครับพอได้อยู่ครับเพมหน้าไต้หวัน เอาเป็น อาทิตย์หน้าน่าจะได้เข้าบอนไซบ้านมดนะครับ ส่วนบอนไซบ้านมดผมจะไป ว่าด้วยเรื่องการจัดเพลี้ยแป้งนะครับ ใช้ยาตัวไหนบ้าง นะครับถ้าเพลี้ยแป้งได้ลงแล้วก็ทิ้งกิ่งเลยครับ แก่งแค่ไหนก็ไม่รอดครับเพมหน้าไต้หวันเนี่ยเจอเพลี้ยแป้ง ไม่ถูกกันเลยครับ เราก็ตัดตัดทดไล่ข้อเข้ามานะครับ ไม้กลุ่มนี้ก็โอเคอยู่นะครับ เป็นไม้ที่เลี้ยงแล้วมันข้อมันสั้นดี นะครับคัดกิ่งง่ายเพราะว่าเป็นไม้ตาคู่ นี้เป็นไล่ไล่กิ่งออกมา จะมาไล่กิ่งย่อยนะฮะแขนงกิ่งย่อยนะครับเพื่อที่จะ สร้างทรงพุ่มดูก่อนว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เข้าลวดนะ โอเคสวยงามครับ อือหือนะขนาดยังไม่ได้ทำอะไรเขานะครับแค่ตัดแต่งออกโครงสร้างเดิมเขาก็สวย เอ่อไม้ที่เรียกว่าไม้โครงสร้างก็หมายความว่า ไม้โครงสร้างเอ่อเหมือนกับเราขึ้นโครงสร้างบ้านเนี่ยครับ โครงสร้างบ้านขึ้นเสาขึ้นคานน่ะ ส่วนไม้ก็คือขึ้น คืออ่าขึ้นโคนขึ้นรากลำต้น แล้วก็ขึ้น กิ่งก้านสาขา นะกิ่งหลักกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งสามหลัง สี่หน้าห้าหน้านะครับหกหลังเนี่ยมี หกหลังได้นะฮะหกหลังเจ็ดหลังกันแล้วแต่หกหลัง หกหลังแล้วก็ตั้งยอดเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ในส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าโครงสร้างครับที่ขึ้นในส่วนรายละเอียดซึ่งเป็นหลังคาก็น่าจะเป็นในส่วนของ เอ่อไม้กลุ่มนี้นะครับเป็นเป็นกลุ่ม กิ่งก้านสาขาของเขาเนี่ยนะครับ ที่จะมาทำเป็นหลังคาที่ฟอร์มไม่สวยนะครับเพราะนั้นการสร้างไม้ก็เป็นงานศิลปะบนต้นไม้นะครับต้อง ต้องมีความละเอียดละเมียดละไมตัวผมเองยังยังละเอียดนะ ไม่ไม่เท่านะฮะไม่เท่าของท่านที่เก่งๆนะครับเราต้องยอมรับความเป็นจริงเลย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูในรายละเอียดวันนี้ผมจะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไล่ดูกิ่งนะครับว่ามันตรงมันถูกต้องตามตำรามากน้อยแค่ไหน เอาละครับ นะผมจะมาไล่กิ่ง มาวิจารณ์ทรงดูรูปลักษณ์ของไม้ต้นนี้นะครับเป็นรากธรรมชาติครับ อันนี้ด้านหลังไม้นะครับผมไปดูหลังไม้ก่อนหลังไม้ก็ โอเคนะครับดูนะครับมาหน้าไม้มาทางกิ่งหนึ่ง นะครับหน้าไม้ฝั่งนี้ครับ ไม้ก็สูงอยู่ประมาณสัก ต้นใหญ่อยู่นะเดี๋ยวอุ้งมือผมนะครับ นะอุ้งมือ เสร็จๆเลยนะครับ แล้วก็นี่เป็นกิ่งหนึ่งครับกิ่งหนึ่งนั้นขึ้นหลัง นะขึ้นหน้าซับหลังซับหน้า นี่เป็นกิ่งเมน หลังหน้าหลังหน้านะครับ กำลังต่อไปอีกนะครับอันนี้ผมจะเข้าลวดแล้วก็ต่อไป ให้ยาวสักนิดหนึ่งออกไปนี่สักประมาณสักหนึ่งนิ้ว นะครับ ผมต้องการให้ทุกท่านได้ชมแล้วก็เผื่อสร้างแรงบันดาลใจท่านจะได้สร้างงานไปด้วยกันเป็นหน้าไต้หวันก็สร้างได้ครับ ต้องเอาโคนใหญ่หน่อยนะครับ เราอาจจะสร้างโคน จากกิ่งตอนก็ได้จัดรากไปด้วยนะครับอันนี้เป็นกิ่งสอง กิ่งสองครับด้านข้าง เอ่อมีซับ ซับหลัง หน้า อันนี้เป็นเส้นเมนนะฮะอันนี้อาจจะไม่ตรงนะครับไม่ตรง แต่ไม้เก่าแก่ขนาดนี้อภัยให้จริงๆครับเพราะว่า ความเก่าเก่าแก่เขาก็สวยแล้วนะครับ กิ่งซับหลังก็จะกดลงเนาะ กิ่งนี้ก็ดึงขึ้นก็ได้อยู่ครับคงไม่แก้ไขอะไรแล้วนะครับเพราะว่า ไม้มันแข็งแล้วมันไม่สามารถที่กดลงได้ เพียงแต่ว่าเขาไม่ให้ไม่ให้มี ไม่ให้ชนกันนะครับ กิ่งจะซ้อนกันนะครับแต่ว่าแต่ว่ายกขึ้นนะครับ นะครับโอเคมาดูสามหลังครับ สามหลังคือจุดนี้อ๋อ นี่ครับสามหลังมานี่ซับซ้ายขวาเนี่ยมาตรงกลางเลย นะครับแล้วก็มาทดนี่ นะครับต้นนี้ นะฮะหลังนะครับ กิ่งหนึ่ง โอเคครับกิ่งหนึ่งนะครับกิ่งสอง สามหลังนี่นะครับ หนึ่งเอาใหม่นะครับ สองมานี่นะครับ สามหลังมานี่ครับชี้ไปเฉียงไปทาง เฉียงไปทางกิ่งหนึ่งครับทิศเฉียงนะครับ อ๋อ สี่อ๋อเขาเอี้ยวมาสี่มาเป็นกิ่งห้าเลยครับ สี่สลับห้านะต้นนี้สี่สลับห้า เพราะว่าพอได้สามเขาเอี้ยวกลับมามันจะได้ห้าอ่าทิศทางของห้ามาก่อนสี่ แล้วเอี้ยวกลับไปจะเป็นทิศทางของสี่นะครับ พอหน้าหน้าก็จะเปิดท่านที่ชอบหน้าเปิดแบบนี้ก็ใช้สี่สลับห้าได้นะครับ แต่ถ้าไม่ชอบหน้าเปิดนะครับต้องการให้สี่มาอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ นะฮะกิ่งนี้กิ่งห้านี้นะครับ นะถ้าไม่ต้องการให้หน้าเปิดเวลาท่านสร้างกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งสามหลังแล้วพอพอสามแล้วอย่าเพิ่งเอี้ยวกลับนะครับ อย่าเพิ่งเอี้ยวมาทางนี้ครับลำต้นให้ให้ให้ตรงไปทาง ทางรูปรอยเดิมของกิ่งหลังก่อน ตรงขึ้นไป นะให้ได้กิ่งสี่ทดตรงนี้ได้สี่แล้วค่อยเอี้ยวกลับมาจะเป็นห้า นะครับทิศทาง แต่สี่สลับห้าได้ไหมได้อยู่ครับไม่เป็นไรครับ นะเพราะฉะนั้นหนึ่ง สอง สาม นะทิศทางของกิ่งได้สี่สลับห้าครับแล้วก็ตั้งยอดไปเลยนะครับ เดี๋ยวดูจากด้านบนนะครับ ผมวิจารณ์ไม้นะครับวิจารณ์ไม้ตัวเอง ไม่มีใครว่านะครับวิจารณ์ไม้ตัวเองให้ทุกท่านได้ชม นะครับข้างบนก็ได้ได้สูงพุ่มดีครับ เต็มเลยครับนะ โอเคครับที่ที่เต็มอย่างเงี้ยเพราะว่าไม้ถูกทดไล่ข้อออกมานะครับถูกทดไล่ข้อออกมาแล้วนะครับ พอทดไล่ข้อออกมาเนี่ย นะครับมัน เดี๋ยวมันจะสมบูรณ์นะเห็นไหมครับ เดี๋ยวตรงนี้จะสมบูรณ์แล้ว กิ่งสมบูรณ์มันก็จะแตกออกรอบเนี่ยเนี่ยเนี่ยรอบเนี่ยมันจะเต็มหมดเลยครับ ทีนี้เราก็มาไล่ข้อนะครับจะเอากี่ข้อหนึ่งสอง สองข้อประมาณนี้ หนึ่งสองข้อ สองข้อตัดทดอย่างนี้ครับ เนี่ยนี่อย่างนี้ยาวไปเป็นสามเนี่ยตัดนี่ครับ พอแตกออกก็แตกออกมาก็จะเต็มพอดีนะครับก็จะสวยงามเลย นะครับก็ยาวหน่อยนะครับเวลาพูดก็อาจจะอธิบายยาวนิดหนึ่งท่านก็ตามไปท่านสร้างงานไปด้วยกันจะเข้าใจนะฮะ จะเข้าใจแจ่มแจ้งแดงแจ๋เลย ด้านนี้จะเป็นหลังไม้นะครับ นะครับวิธีสังเกตหน้าไม้ก็คืออย่างที่เรียนให้ทราบว่า กิ่งสาม อยู่ด้านตรงกันข้ามกับหน้าไม้นะครับ แต่จะไม่ตรงข้ามเป๊ะทีเดียวนะครับ เอาอย่างนี้นะครับสังเกตกิ่งสามเวลาท่านสร้างกิ่งสามนะเอาตามตำราเลยนะครับ สมมุติว่ากิ่งสามมันจะเฉียงไปเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เมนมันเฉียงเฉียงไปเฉียงไปปุ๊บขึ้นซับตรงนี้ครับขึ้นซับก่อนเลยซับทางกิ่งหนึ่งเนี่ย ทิศทางของกิ่งหนึ่งเนี่ยแต่ไม่ให้ทับกิ่งหนึ่งนะครับ เยื้องออกไปนี่เห็นไหมเวลามองไปเนี่ยจากหน้าไม้เนี่ย เนี่ยมองไปปุ๊บมันจะเห็นเลยครับซับ ซับแรก นะฮะซับหน้าซับแรกของกิ่งหลังนะครับ นี่คือหลังจากนั้นก็คือทดแล้วก็สร้างซับหลัง ซับซับแรกซับสองซับสามไปเรื่อยๆเหมือนกันกับกิ่งอื่นนะครับ แบบนี้ครับทุกกิ่งนะครับทำในลักษณะเดียวกัน นะครับกิ่งสี่ก็เหมือนกัน ก็ขึ้นซับออกมาด้านหน้านี่แหละซับ กิ่งห้าก็ซับหน้าออกมาก่อนนะครับเพื่อที่จะมาบังหน้าไม้หน่อย ไม่ให้เปิดโล่งจนเกินไปนั่นเองนะครับ เอาละครับผมก็ได้วิจารณ์ไม้นะครับให้ทุกท่านได้ชม นะครับเป็นเพรมน่าไต้หวันนะครับจะปรับสูงประมาณ สี่สิบเซน นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ห้านิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางโคนนะครับ สัดส่วนได้กิ่งได้ชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋เลยครับต้นนี้ สัดส่วนของลำต้นนะครับเอี้ยวสวยมาก นะครับเอี้ยวสวยจริงๆครับต้นนี้นะครับ มีกิ่งขึ้นซับหลังซับหน้าของกิ่งสองอันนั้นมีจุด จุดเดียวนะครับไม้ไม่ถึงร้อยนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเลยนะครับ ไว้พบกันนะฮะหลังจากเข้าลวดแล้วเดี๋ยวผมเข้าลวดถ้ามีโอกาสก็จะนำเสนอให้ทุกท่านได้ชมนะครับ สำหรับท่าน ที่ต้องการกำจัดเพลี้ยเพมหน้านะครับ ผมก็ต้องติดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้สักประมาณเดี๋ยวมีโอกาสได้เข้าไปสวนบอนไซบ้านมดอีกประมาณสักสิบห้าวันหรือสองอาทิตย์นะฮะ เดี๋ยวจะไปรีวิวนะครับว่ากำจัดเพลี้ยทำอย่างไรแล้วก็ทำให้ดูเลยดีกว่า นะเพราะหลายท่านสนใจที่สร้างงานด้วยเพรมน่าไต้หวันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เน้นย้ำเหลือเกินนะครับว่าเพรมน่าไต้หวันนั้นสามารถสร้างงานได้สวยงามต้นนี้ไม่น่าจะต่ำกว่าสิบปีสิบห้าปีแน่นอนนะครับ ดูลักษณะของผิวเปลือกแล้วก็ดูการสร้างงานของเราเองนะครับ สี่ห้า ปีได้ไม่ถึงไหนเลยนะครับ สิบปีเนี่ยยังนะยังไม่จบเลยนะครับไม้บางต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาสำหรับสร้างงานทีเดียว นะแล้วก็การที่จะใส่ใจดูแลไม้ด้วยนะครับแต่ถ้าเรารู้ขั้นตอนเทคนิควิธีการในการสร้างงานแล้วเราผมเชื่อแน่ว่าเราจะสร้างงานได้ทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวติดตามไว้นะครับขอบคุณสำหรับแฟนคลับทั่วประเทศที่คอมเมนต์ส่งกำลังใจพวกเรานะฮะสองคนผมเองครูชัยยงและก็บอนไซบ้านมด ผู้ถ่ายทอดวิทยายุทธนะวิทยาทานให้กับทุกท่านสร้างงานไปด้วยกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ